มาบ้านแค่นี้เอง
อันนี้น้ำจิ้มปะ
แล้วว่าเราจะไปนอนที่อื่นนะ
ได้
ไปอะไรวะ
เจ๊บอกให้ใส่ผักก่อน
กูน่าบอกน้องว่าให้มานะจะออก
เจ๊บอกเอาจริงๆบอแบบไม่ไหวนะ
ของเองขาสั้นนะถึงนี่
น้อง
ไม่ง่าย
อ่าเข้าป่า
ขาสั้นเขาอาจจะถึงนี้ก็ได้เข้าใจปะ
ทำไมจะต้องหลัง
ขาสั้นเนี่ย
ป้อน
แล้วก็มันหมดเรื่องมันหมด
เนี่ยขายาว
ปาปริก้าลูกชิ้น
ขายาวเนี่ยขาสั้น
เออ
อะไรฮะ
เดียว
เจ๊บอกอะไรให้ใส่ขา
ขาสั้น
ขาสั้น
จริงป่ะ
เคยกินขนมมะพร้าวนะ
ได้
พี่ไม่เคยพี่เคยกินแต่ข้าวกับแตงโมคนคนแก่เขาชอบกินอย่างนี้ป่ะ
มะม่วง
เออพวกข้าวกับผลไม้อย่างเงี้ย
เจ๊บอกแตงโม
เออสับปะรดเงี้ย
เรียบร้อย
ตอนเด็กๆเขา
แบบเป็นสตาร์
ก็เหมือนกินข้าวเหนียวทุเรียนไง
เจ๊
ยายไม่มากินอาปาก
จิ้ม
เออจิ้มจิ้ม
ไม่กินแล้วไม่กิน
เอองั้นก็แบบ
พรุ่งนี้ไม่อยากไปเข้าหา
กุมยา
วาซาบิก็ไม่กินเผ็ด
ไม่เอามาดูพี่เอ็มนะไม่มีปฏิเสธ
ไหน
กินไปแล้ว
ยังไม่เห็นเลย
ตกหรือเปล่า
ไม่ฉันจิ้มน้ำจิ้มให้
เอออยากมา
กินเลยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คนรักน้องเนี่ยเห็นปะ
กินมือแล้วหรอก
แหม
ลิ้นไม่รับรส
เอกเมียมึงเก็บของไป
เออเออเออไม่เลยไม่ได้ใช้รับรส
ไปเลย
แต่เอกลิ้นลิ้นอันนี้ไม่ได้ใช้รับรสอะ
ว่าอยู่ข้างนอกเอก
ครับคุณปัญญา
ไปหาที่โกนมาเลยไม่ใช่แล้วมีแต่ไม้กวาดแต่เขาไม่เอาที่โกนมาให้
หันไปเจอกล้องยังจังเลย
เฮ้ยเองมีลูกหกคนไม่เอา
พี่แม็กมาผมเลอะอยู่หรือเปล่าเนี่ย
เป็นลูกคนสุดท้อง
มันไม่มีที่โกนใช่ปะ
มืออะ
ปากพี่เอก
อะไร
ลงข้าวก็อย่าไปนะไปแล้ว
พี่เดียวสั่ง
อะไรนะ
ทานมาผิดเลยนะ
ตายไปแล้ว
พี่แม็กทำอะไรอยู่ปะ
พี่ก็ไม่ได้
ทำอะไรอยู่ปะ
อ๋อไม่จ้ะ
อยากบอกว่าลงข้าวหนู
รักพี่เปล่ารักพี่เขาเปล่ารักพี่ต้องกิน
รักเปล่ารักก็ต้องกิน
เออ
มันลงข้าวจริงๆนะ
ก็ถามเลยรักพี่เปล่า
เออ
มีตรงเนี้ยที่หล่นตรงก้อนสองก้อน
เฮ้ยพี่โยนใส่ก่อนพี่โยนใส่นี้
คือข้าวอยู่ตรงนี้ไง
เฮ้ยพี่โยนใส่นี้
พี่ก็ไปกินแบ่ง
อันนี้มีก้อนอ่ะแต่ว่าไม่ไม่ไม่หล่นนะ
ก็
เฮ้ยหนอนทอดไหม
เจมส์
เฮ้ย
ทำไม
กินได้ป่ะนอนทอดเหรอ
ได้
ได้สิ
ไม่กินได้กินได้จริง
ได้จริงนะ
เนี่ยดูดี
ไหมอะไม่ไหม
ไอ้นั่นดิไอ้ตัวขาวที่อยู่ในกระบอกไม้ไผ่อะอร่อย
ไ
เฮ้ยมันสะอาดนะเว้ยอย่างน้อยมันก็อยู่ในกระบอกไม้ไผ่อะ
ฮะสามรูนี้
มันเล็กๆอะ
ไปไม่เข้า
มันมันมาในนั้น
กินไหม
เออพี่ไปลงกินไม่
ตรงนั้นมีอันหนึ่งมั้ง
เกลียดหนอนกลัวหนอน
มันไม่ออกรสชาติแล้วแทนโตได้ไงเนี่ย
เกลียดหนอนกลัวหนอนเจอหนอนปุ๊บจบ
สามีพันยาเขาป้อนกันน่ะ
ไม่ได้จริงๆเกลียดมาก
เฮ้ยใครนี่คุยกับน้องโอ่งมั้งอ่ะ
โอ้แล้วฝากซื้อของอยากได้อะไรกุชชี่ปาด้าอะไรนะเอออะไรอะไรวะเออ
มึงอย่ามาป้อนกู
อะไรเงี้ยถ้าอยากได้อะ
เฮ้ยกินหน่อยกับข้าวเหนียว
สามีมึงก่อนไหม
บอกบอกโอ่งพี่จะเอา
มันน่าจะอร่อยนะ
มันอร่อย
กูไม่กล้ากินหรอกดูนิ้วมึงดิ
ไม่ทิ้ง
นี่ไหน
มันมันอ่ะ
อย่าเพิ่งนะดูนิ้วนะยายแบมือดิ
พี่ก๊อฟน้องหิวน้ำ
ไอ้
เออ
โอ้น้ำหมด
ปิดปิดปิด
ในตู้มันมีขวดหนึ่งไม่ใช่หรอ
เดือดดื้อปิด
ขวดใหญ่อยู่นะ
เฮ้ย
เฮ้ยด้วยอ่ะต้องส่งตรงปากด้วยอย่างเงี้ย
แรงแรงแรง
น้องเมย์ข้างบนนะลูกไม่เย็นเอาเมย์เอาข้างบนเลย
ข้างบนอันเดียว
นี่ไงหมดนะ
คุณปัญญาฝากไว้ก่อนเดี๋ยวเอา
ไอ้แก่งกันเลยหนอนอ่ะ
ถุงดำถุงดำ
ก็เหมือนกิน
ไม่รู้ทางเดินทางเดินมันไม่มีเลย
เอาถุงดำมาด้วยเอกเอาถุงดำมา
พังหมดแล้วที่นอน
อะไร
ไอโฟนนะ
ไอ้นี่ก็
โตอะ
เรียนน้ำอะไรเงี้ย
เฮ้ยโต
จับหนอน
จับด้วยเหรอ
เนี่ยกิน
พามอะไรพาม
ไม่ทำไม่กลัว
เหรอ
โอ๊ยก็มันไม่มีอยู่แล้ว
ก็อยากสมได้
อาจจะไม่เสริมร่างอาจจะเสริมเสริมกรามไงกินข้าวเหนียวอ่ะเดี๋ยวมากๆกรามออก
อุ้ยไงก็ไม่ต้องกินไอ้กองบ้ากาม
กูก็จะเล่นไอ้เอ็มเลยมึงนี่เล่นก่อนกู
ชอบใจชอบใจที่เล่นก่อน ไม่งั้นกูโดนแน่เลย
กูกำลังเคี้ยวอยู่เลยมึงนี่ไม่บอกกูก่อนเลยกูจะเล่นไอ้เอ็มซะหน่อยกูเห็นมึงกินข้าวเหนียวอยู่
ตอนนี้กินหนอนแล้วไม่ได้กินข้าวเหนียวเฮ้ยอร่อยว่ะไปซื้อที่ร้านขายทอดแบบ
แหมจะไปอย่างเดียวนะพี่เอ็ม
ถ่ายวิดีโอจ้ะ
เจ้าเกี่ยวเหรอ
เอาขนมออกได้ไหมขอถุง
กินขนมแล้วแหละไม่เอาถุงแล้ว
แม่อยากกินไก่
เอาหนอนน้อยแล้วไปแล้วเหรอ
เนี่ยยังไม่หมด
มันจะหมดแล้ว
เจม
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
มันรสชาติให้เราเลย
น้ำมันที่ไง
กินเลย
แล้วก็มันมัน
อร่อยอ่ะมัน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 
เกลียด
กินกินแล้วมันจะหยุดไม่ได้มันจะหยุดไม่ได้
เป่าอะไรฉัน
ไม่ใช่ทุกครั้งมันจะใช้
เป่าอะไรฉัน
เป่าอะไรอ่ะ
เรียกอะไรนี่น้อย
โอ้ไม่น่ากลัวจริงอ่ะใครวิ่งเข้าไปอีห่า
หนูมีอะไรจะบอกพี่นัทเขาจะบอกไหม
ไปแล้วนะคะถ่ายจังเลย
มายังมาหน้ากันแล้วอยู่ที่มา
เรื่องเท้าพี่แม็กด้วยไปแล้วค่ะ
จ้า
น้องเบียร์ไปลูก
มันเรื่องงานจัดดอกไม้
เร็วๆคุณภรรยารอแล้ว
น้องเมฆพี่ว่าถ้าเราเกี่ยวบันไดลิงแล้วห้อยแท่นกระทั่งอยู่ว่างนี้มันจะได้จะช่วยว่า เพราะว่ามันแหล่สีแล้วดอกมันจะแหล่หน่อยหน่อยมากเลย ไอ้กระทั่งนี่ที่ว่าเอาว่างก็ไอ้เลื่อมก็ได้ น้องน้องเมฆมาตัดตัดตัดตรงที่ข้างไอ้ปีก่อนเดี๋ยวปีข้อปักเต็มอันนี้ให้เต็มก่อน โนช่วยเร่งมือนิดเดียวแม่เจ๊ตัวตั้งหวาไอ้ช่วยเร่งนิดให้งานมันได้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวแม่เข้ามาเดี๋ยวแม่เข้ามา
อันนี้ต้องจัดไหมอะ จัดเลยได้ไหม
อะไรลูก
อันเนี้ย
เอาเลยลูกเอาเลย แต่เด็กๆในเนี้ย
มีกุหลาบไหมมา
ทำอะไรดีอะ
ถ้าโออิซิสมันเหลือหนูแช่เลยลูก แล้วก็ใช้โออิซิสแทนคู่นี้ได้เลยนะคะ
โอ้กุหลาบสวยงามเหลือเกิน
กุหลาบเอ็มกุหลาบยกไปข้างหลังเลยเดี๋ยวไปจัดข้างหลังเร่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 งหน่อย เอ่อทางที่ดีเอ็มช่วยผูกนี่พี่หน่อย
ผูกอะไร
ไอเนี่ยครับไอข้างหลังอะ
เอาเดียเอาไปไหน
นี่
เอาเสียบข้างล่างเหรอ
พี่เอ็มลองเอาออก เอาออกไงอ่ะ
เหนื่อยเปล่า
ไหน
พี่จะเกิดทำไมล่ะ มาน้องแนนมาเดี๋ยวพี่
ทูบฤาษี
ดอกมาทำไมดอก
โอ้ยมันยาวไปวะ
ตัดดอกมาด้วย
แล้วฤาษีเขาพูดอะไร
เป็นไฟดีกว่าพี่เอ็มไปเอา
เจ๊อ้อหนูว่าเจ๊เจ๊ไม่ต้องไปแต่งตรงนั้นให้ให้มากให้มากกว่าหรอกตอนนี้เราเราเอาให้งานแบบว่าไอ้ไอ้เรื่องแต่งค่อยแต่งเอาให้เอาให้มันมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก่อนเดี๋ยว
ตัดโคนมาด้วยโคนที่แต่งง่าย
ใครผูกฟอยฝั่งนู้นให้สิถ้าผูกฟอย
ตัดโคนทิ้งหมดเลยยังไงยังไงเดี๋ยวพี่กัน
ในห้องในพี่
กักผูกโปยหน่อยเพื่อนเฮ้ย
มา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 ไหนอะ พอยังอะ เฮ้ยหนักแล้ววะ
คิดว่าหนูตัดเป็นไหม ตัดยังไงอ่ะ
กุหลาบไม่เอาลูกกุหลาบไม่เอา กุหลาบต้องใช้ข้างหลังลูก อย่าตัดเยอะกุหลาบกุหลาบต้องใช้ข้างหลัง
เอาอะไรอะพี่พลอย
เอ่อดูมัมลูกดูมัมดูมัม
ได้มัมอย่างเดียว
เอาเลย
ต้องความกุหลาบเหลืออย่างเดียว
พลอยกุหลาบเหลือ คือพี่อยากให้ช่วยปลูกข้างข้างนู้นแล้วก็ส่งข้างนู้นจัดก่อน เพราะว่าเดี๋ยวอย่างว่าแหละอันนี้มัน
ไม่ต้องพูดถึง
นะ
สั้นตัดแล้วบอก กินไปกินข้าวปั๊บ นับได้ตอนนี้ก็ห้านะ เออ
สิบครับสิบ
หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบน้องจอย
พี่แนน นี่มันเยอะเกิน
สีเหลืองหลัก จะมีลงมาช่วย บอกคุณน่ารัก